ครับเดี๋ยวไปชมแม่เหล่าตรงนี้
เอ็ม เอ็ม
ตรงนี้มีแม่กี่ตัวเนี่ย
มีอยู่
สามใช่ไหม
สี่ครับ
สามหรือสี่สี่สี่เนาะ
สี่ตัวสี่ตัว
คนเลี้ยงพี่เดี๋ยวคนเลี้ยง นะคนเลี้ยง พี่เพื่อ
มีสี่ตัว
ตัวตัวไลท์หน้าจุดเนี่ยพี่แม่ตัวนี้ครับแม่กำไรเนี่ยครับ เนี่ยครับตัวไลท์
อ๋อตัวหน้าจุดตัวนี้นะครับ
อ่าเนี่ยครับเนี่ยแม่แม่แม่กำไรเนี่ยครับ
แม่กำไร
ใช่
อืมแม่ของตัวไหนนะตัวตัว
นี่ครับลูกไอ้ไลท์เนี่ยครับสีเดียวกันเนี่ยพี่
อ๋อตัวไรตัวโน้นใช่ไหม
อ่าครับตัวไลท์ตัว
ที่ว่าไอ้หางขาวนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่แม่มัน
อืมหน้าจุดตัวนี้นะ
ใช่ครับ
หน้าจุดดำเนี่ยครับ
อืม อืม
แล้วก็ ที่เหลือก็ซื้อเทโก้มาหมดเลยพี่เนี่ยเทโก้ทั้งนั้นเลย
อ๋อ
ตัวหน้าจุด
ตัวหน้าจุด
ตัวหน้าจุดไอ้ตัว
เหลือง
หาง
เออ
เด่น
เขียวครับใช่ใช่เทโก้
อ่าเออพายเขียวนะ
ครับตัวดอกนี่ก็ซื้อเทโก้มา
เทโก้
ตัวดอกตัวนี้ก็ซื้อสโก้มา
แต่ตัวหมอมตัวล่างนู่น
ตัวตัวหลังโน้นที่แก
มันเป็นล่านล่านไอ้ดอกตัวเขาหักที่ว่าครับ
เลอ
ครับ
อืมตัวนี้ก็ได้ได้ได้มานานเนี่ยชุดนี้ตัวนี้
ไม่รู้ได้นานหลายปีสองสามปีสามปี
สามปีเนาะ
ครับ
เขาให้ให้ลูก
แต่เป็นลูกตัวเมียครับ
ตัวนี้ทั้งนั้นเลยพี่
ตัวตัวเมียหมดเลย
ใช่ครับ
ก็ผมเห็นไอ้ตัวไอ้ไอ้ไลท์ตัวเดียวที่ว่า
อ่า
ไลท์ไก่สิงเนี่ยพี่
ไอ้สิงใช่ไหม
ไอ้นั่นครับไอ้โทมัสนะ
อ๋อไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวกี้เลยนะ
ตัวมันตัวผู้สองตัวครับ
ครับ นอกนั้นก็ตัวเมีย
อ๋อ ตัวเมียหมดเลย
ครับเป็นตัวเมีย
นะครับนี่คือแม่เหล่าวัวลานนะครับของช่างแป๊ะนะครับช่างแป๊ะนาทอง ครับก็เดี๋ยวจะไปดูอีกชุดหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ฝูง
ชุดหนึ่งอยู่ที่ฝูงอยู่ที่บ้านแล้วก็ไอ้เป็นเป็นแม่ของไอ้อะไรเนี่ยไอ้ด่าง
พวกไอ้
เต่าทอง
เออเต่าทอง
ครับ
บินเดียว
ที่ว่าอยู่ตรงเนี้ยนะ
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับนะครับเดี๋ยวพาทุกท่านมาชม อ่าแม่เหล่าวัวลานนะครับ ซึ่งเป็นแม่ของ บินเดียวแล้วก็ ไอ้ด่างเนาะ ด่างขวิดนะครับเป็นแม่ของบินเดียวแล้วก็ด่างขวิดตัวตัวนี้ก็มีไฟด้วยใช่ไหม
มันมันจะมีหน่อย
มีไฟนิดๆนะ นะครับเดี๋ยวรอดนิดนึงครับ โอเคครับ ครับเดี๋ยวจะให้ ให้ ช่างแปะนะครับ อ่าพาชมตรงนี้ โอเคครับนิดนึง ครับเดี๋ยวไปชม แม่เหล่าวัวลานของช่างแปะนะครับซึ่ง อ่าท่านให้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 คนมาเลี้ยงเป็นประวะใช่ไหม
ครับ
ประวะเนาะ สองตัวก็คือเป็นแม่ของ อ่าบินเดียวแล้วก็ อ่าด่างพิษ
ดักวิด
นะครับ นี่เขาเขาเขาปลูกไว้หรือว่าปล่อย
ปล่อยปล่อยฮะ
เขาตกใจไหม
ไม่ไม่
เราเข้าไปใกล้ได้ไหมใกล้ได้ใกล้ได้แค่ไหน
เดินไปได้เรื่อยได้ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมามามา เปรี้ยว
ตัวตัวไหนเป็นแม่ของ
ตัวตัวหน้านี้
ตัวตัวหน้าเป็นแม่ของของใครครับ
บินเดียวบินเดียว
นะครับเดี๋ยวให้ซูมให้ท่านดูคงจะได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวกลัววัวตกใจนะครับ นี่ครับเป็นแม่ของบินเดียวนะครับ ตัวนี้
ครับ ตัวเหลืองนั่นเป็นแม่ของดาบควิด
ครับตัวเหลืองนะครับ ตัวเหลืองนะครับ ที่อยู่หลัง นี่นะครับ เป็นแม่ของด่างขวิดนะครับ
เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้ สองตัวนะครับ ที่เอามาให้ ให้เป็นเป็นคนเลี้ยงคนที่ให้เลี้ยงประวัติเป็นญาติกันหรือเป็นไง
เป็นญาติกัน
เป็นญาติกันเนาะให้ให้มานานเนี่ย
ครับครับ ให้เพิ่งให้มาได้สี่เดือนเนี่ย
อ๋อสี่เดือน
ครับ
อืม
ตอนนั้นมันพ่อมันไม่ มัน
อ้วนดีเนาะ
ไม่มีอะไร
โอ้ดูดูเนี่ย
อยู่นี่อ้วนฮะ
หญ้าอุดมสมบูรณ์เนาะ
ครับ
เขากินอ้วนเลยสบายเลย ตอนตอนนี้ก็ท้องอยู่ไหมตอนนี้
น่าจะท้องเนี่ยน่าจะท้องมา
แล้ว เออลืมถามพ่อวัวที่บ้าน
ครับ
อยู่ที่บ้านใช่ไหมพ่อวัว
อยู่อยู่อยู่ในฝูงฮะ
ได้ได้ได้มาจากไหนพ่อวัวเนี่ย
อ๋อมาจากเพชรนะ
อ๋อจากเพชรทั้งหมดเลยใช่ไหม
ครับครับ
ก็คือพ่อวัวก็อยู่ในฝูงเลยพูดง่าย
ครับ ครับเราเราไปดูน้องปาล์ม
อ๋อ เราไปดูน้องปาล์มเหรอ
ครับ
สองตัวเนี่ยให้ลูกอย่างแม่แม่ของไอ้ บินบินเดี่ยวนี่เขาให้ลูกมากี่ตัวละ
บินเดียว บินเดียวนี่น่ารู้สึกจะ ประมาณหกตัวครับ
หกตัวแล้วเหรอ
ครับ
เป็นตัวผู้กี่ตัว
ตัวผู้ตัวผู้สามตัว
ตัวผู้สามตัว
ครับตัวเมียสาม
แล้วแล้วบินเดี่ยวเนี่ยเป็นเป็นเป็นลูกที่เท่าไหร่
เป็นลูกตัวที่
ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่
ครับ
แล้วแล้วไอ้ไอ้นอกนั้นสองตัวนี่
สองตัวตัวผู้ตัวน้องน้องเขาน้อง
ที่อยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่อยู่ในตรงโน้นนะเนาะ
ใช่
น้องบินเดี่ยวนะครับ
แล้วก็ตัวเมีย
ตัวเมียตัวหนึ่งเนาะ
ตัวเมียตัวเมียตัวตัวตัวที่หกแล้วก็เนี่ยเริ่มเนี่ยเท้าตองครับ
นะครับ ตัวที่หก เริ่มท้องอยู่เนาะ อืมแล้วแล้วไอ้แม่ไอ้ไอ้แม่ก็ไอ้ด่างควิดเนี่ยเป็น
ไล่ไล่ไล่กันครับหกตัวเหมือนกันครับ
ลูกลูกหกตัวเหมือนกัน อ๋อแล้วมีตัวผู้กี่ตัว
ตัวผู้ ตัวผู้มีมีตัวเดียวมีตัวเดียวนั่นแหละ
มีด่างควิดตัวเดียว
ครับ
อ๋อแล้วนั่นก็เป็นตัวเมียหมดเลย
นอกนั้นตัวเมียหมดครับ
โอ้น้องเขาให้ตัวเมียเยอะเนาะ
อ่าอ่า
โอ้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 
นี่ ตัวดำนี่ก็อีคาดนี่ก็ตัวผู้ตัวเดียว นอกนั้นตัวเมียเลี่ยมเลย
นี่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 ก็เป็นเป็นเป็นวัวตัวดำก็เป็นวัวของช่างแป้งกันใช่ไหม
ใช่ ของของของผมครับ
เลอ แล้วก็บาบาเหมือนกัน
ครับตามแม่เนี่ย
สามแม่ให้เขามาบาบาสามตัวเนี่ยเนาะ
ครับครับ
อ๋ออืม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 
ลูกมันจับไม่ได้ลูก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 ตัวผู้ตัวแรกเลย
ไอ้ตัวดำเนี่ยนะ
ตัวดำ
อืมลูกจับ
พวก พวกเพชรซื้อไปยึดไม่อยู่ เอาไปซ้อมยึดไม่อยู่
มันยุ่งมากเลยเนาะ
โอ้โห
ยุ่งน่าดู
สุดๆแต่ต้องคายเนื้อไป
อ๋อต้องตกลงต้องขายเนื้อเอาไม่ได้อ่ะ
อืมเอาไม่ได้ซ้อมไม่ได้
อืมนี่นะครับ
อืม
ผม เป็นอ่า แม่พันธุ์นะครับเหล่าโบราณของช่างแป๊ะนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ครับเดี๋ยว ไปชมแม่เราที่บ้านเนาะ
ครับ
ที่บ้านอีกมีประมาณยี่สิบกว่าตัว
ครับ
นะครับครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพา ให้ช่างแป๊ะพาไปชมแม่เหล่าโบราณตรงนี้นะครับซึ่งเป็นเหล่าดั้งเดิมได้ได้มาจากจังหวัดเพชรบุรีเนาะ
ครับ
ได้มากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีเนาะ
ครับ
อืม อย่างอย่างที่บอกลูกเกิดที่เกิดจากคอกนี้ชุดแรกก็
ขายไปก่อน
ขายไปขายไปแล้วนะครับก็มีที่ว่าตัวดังๆอยู่เนาะ
ครับ ครับ
โอ้ ไทยทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่แหละครับเป็น แม่เหล่าวัวลานของช่างแป๊ะนะครับตัวนี้ ตัวเล็กตัวน้อยรวมหมดก็ยี่สิบกว่าตัวเนาะหรือมากกว่า
สี่สี่สามสิบสามสิบเจ็ดสามแปดตัวนะ
ประมาณสี่สิบเนาะ เกือบสี่สิบเนาะ
ครับ
มันมีกระจายด้วยครับ
อืมอันนี้ พ่อวัว
<laughs>
เจ้าที่เจ้าถิ่น ไว้เฝ้าวัว อ๋อ
เนี่ยมันจะ
แต่ตกใจนิดนึงนะครับตรงเนี้ย
ครับ แล้วพ่อพ่อวัวอยู่นู่น
นะก็ เข้าไปใกล้กว่านี้ใช่ไหม
ก็เดิน
ได้เลย
เราลองค่อยๆเดินไป
เรื่อยๆ ไปไปไปเดินไปก่อน
คนนำคนนำ
ไปไปก็ปล่อยอยู่ประจำ
อืม
น้องชายเขาเลี้ยง
อ๋อเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรน้องชายเนี่ยชื่ออะไร
ไปไปเดินเข้าไปเลย
ไปครับ
ชื่อไป เออไป เลี้ยงที่ไหนบ้างเนี่ยเอาไปเลี้ยงเนี่ยมีลูกชายด้วยนะครับ
ก็มีไร่ข้างหน้าครับสอง
ครับ
ไล่ข้างหน้าอืม
ไร่ ปล่อยทุกเย็น
ปล่อยทุกปล่อยต้นเย็นใช่ไหม
ครับ
อืมกินหญ้าสดเนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วเอาต้อนเข้ามาตรงนี้กี่โมง
ประมาณหกโมงเย็นครับออกประมาณสี่โมงเย็นหลังเลิกงาน
สี่โมงเย็น สองชั่วโมง
ประมาณสองชั่วโมง
อ๋อกิน
เลิกงานนะเลิกงานมาปล่อย
อ๋อทำงานเนอะวันนี้มันหยุดแล้ววันนี้เนาะ
ครับ
วันพุธครับ
วันหยุดวันอาทิตย์ก็วันวันธรรมดาก็สี่โมงเย็น
ครับ
เลิกงานมาก็มามาปล่อยวัว
ปล่อย
ครับ
ครับ
พอหกโมงก็เอาเข้าที่เดิมเอาเข้าตรงนี้
ใช่ครับ
อืมนี่
อืม
นี่นะครับเป็นแม่เหล่าวัวลาน
อืม
ของช่างแป๊ะนะครับ แม่ของอะไรนะที่ว่า
บินเดียวแล้วครับ
เออบิน
บินเดียวแม่อยู่นู่น
ไม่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 ใช่วิดีโอไอเต่าทอง
เต่าทองอยู่นู่น
เต่าทองอยู่
อ่า
อยู่
อยู่นู่น
เอาอยู่โน่นใช่ไหม
นู่นครับ
อ่า
ผูกผูกไว้ข้างล่าง
แยกไว้
อ๋อข้างหลังแล้วตัวนี้มีมีแม่ของตัวไหนมั่งที่เรา
มีพี่สาวบินเดียวครับเนี่ย
นี่ตัวนี้ใช่ไหม
ครับตัวแดงนะครับ
ตัวแดงเนี่ย
อ๋อตัวแดงตัวข้างหน้าเรานี่เนาะ
ครับพี่สาว
นี่นะครับพี่สาวบินเดียว
แล้วก็ สีนาคนั่นนะแม่แม่ลายแม่
สี่หน้าสี่ตำรวจนะครับที่ยกหัว
ที่ยกวัวสีนาคอ่ะ
แม่นมครกครับ
ตัวตัวไหน
ตัวเดินข้างล่าง
ตัวที่ปิด
นู่นตัวฟิตอ่ะ
ตัวไก่ไหม
ครับ
นั่นแหละครับตัวยกนั่น
นั่นแหล
สี่ตำรวจ
ครับ
ะสีตำรวจอ่ะ
นั่นแหละครับ
อ๋อตัวเขาขา อ๋อที่กลับไปกลับมาตัวนั้นนะตัวนั้นยก
ใช่ครับ
นั่นแหละนั่น
หน้าตัวนั้นเนาะ
นั่นแหละครับตัวหลัง
แหละนั่นแหละ
ตัวหลังสุดเลยนะ
นั่นแหละ
ครับตัวยกหน้าข้างหลัง
อืม
แม่ดังตัวที่
ดังตัวขาวครับ
ดังตัว
อ๋อแม่ไอ้ด่างใช่ไหม
ดังตัวขาว
ดังนมครก
ด่างหนมครก
ครับ
อืม
อืมนี่แหละครับที่ว่าตัวขาวหน่อยนะ
ตีตำรวจตำรวจ
อ่าสีตำรวจตำรวจอ่ะ อืม หาเรามีตัวไหนอีก
โพหน้านี่ก็เป็นน้องดังติด ตัวโพโพหน้าเนี่ยเป็นน้องน้องสาว
โอ้ ไหนๆมองไม่เห็นนะ
เนี่ย
อยู่ข้างหน้าเราเลยเหรอ
เนี่ยอยู่นี่
ที่หน้าโพเหรอ
น่าจุด
ครับ หน้าจุดจุด เอ๊ะ ว้า
แอบแล้ว
แอบไปแล้วใช่ไหม
อยู่
แอบ
แกอยู่หลังต้นไม้
อ๋อ
หน้าจุดๆเป็นเป็นน้อง
อืมมองมองไม่เห็นนะ แม่เป็นแม่ของใครนะ
เป็นน้องสาว
น้องสาวไอ้ด่างควิด
ของของสาวด่างขิดนะ
ครับ
ครับ
มีแต่แม่นั่นมันเป็นตัวเมียหมดเลยไม่ค่อยมีตัวผู้ครับ
อ๋อ
มันนี่ก็
แล้วตัวเล็กจะเป็นตัวเศษตัวเมียใช่ไหม
เล็กๆมีตัวผู้สองตัวเพิ่งเกิดใหม่
เออเดี๋ยวตัวตัวผู้เจอตัว
อ่าเกิดใหม่
อ่า
แต่ตัวนี้ก็ตัวเมียแล้วตัวเนี้ย
เพิ่งเกิดใหม่
ครับ
อืม
มันต้องน่าจะเป็นตัวเมียเยอะซะเยอะครับแล้วก็ขายขายไปหลายตัวครับตัวผู้ใช่ครับ
ตัวผู้เนี่ยเหรอ อ๋อมีมีคนมาซื้อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ก็พี่แถวนี้ครับขาย
มี
เพราะคนแถวเนี้ยพูดง่ายที่บอกเนาะ
ครับ
ใช่ครับขายไปหลายตัว
อืมอืมอืม
ขายไป
ออกจากคอกนี้กี่ตัวที่ว่าขายเพื่อนฝูงแล้วก็คนมาแบ่งตัวเนี้ย
ชุดชุดชุดเต่านี้ขายไปหลายจะจับหลายตัว
หลายตัว
ประมาณกี่ตัว
เยอะครับ
ประมาณสิบสิบกว่าตัวแหละ
นะ สิบกว่าตัว
สิบครับ
ครับ
ได้เนาะ
สิบได้
รุ่นรุ่นนะ
ขายไปหมด
อืมก็ตัว
ไอ้ตัวเท่าๆนี้
อ่าตัวตัวเท่ารุ่นรุ่นหน่อย
เหลือเหลือไม่เยอะเหลือไอ้ตัวด่างนี่ครับ
อ๋อเหลือตัวด่างตัวนี้
เออตัวด่างนี่ซ้อมมาแล้ว
ตัวผู้เลยนะ
เอาซ้อมมาแล้วใช่ไหมนะ
ครับเขาซ้อมดีแต่ว่าวัวเขา ยังเล็กอยู่เลยปล่อยไปก่อนครับ
ยังเล็กอยู่ก็เลยปล่อยอยู่ฝูงอยู่ไปก่อน
ครับ ไปซ้อมดูดูดูแววมา
อืม
คงเอาดีเหมือนกัน
อืมอืมอืม ถ้าขายก็ก็คนสนใจก็แถวๆนี้เนาะ
ครับ
ตัวตัวเท่าไหร่ ที่ที่ขายกัน
ถ้าขายก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเนาะพวกกันนะเนาะ
อ่าหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสาม
มือต้นๆครับ
เออหมื่นสองหมื่นสามไม่เกินหมื่นห้าเนาะประมาณ
ครับ ครับ
ครับครับมือต้นๆไม่ถึงมือ
เนี้ยเนาะ อืมอืมก็เอาไปเลยอะ คลอดก็ประมาณหกเดือนใช่ไหมเขาเอาไปกัน
ครับ
หกเดือนก็เอาไปเลี้ยง
หกหกเดือนหกเดือนฟ้า
อืมไปเลี้ยง ก็ไปเลี้ยงก็กว่าจะมาซ้อมได้ก็อายุวัวก็ประมาณปีกว่าเนาะ
ครับ
อืมปีกว่า ก็ไปซ้อมได้ที่สนามซ้อม อืมอืมนี่แหละครับเออเราวัวลานของ อ่าช่างแป๊ะนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับอ่าท่านใดที่สนใจนะครับ อาจจะนอกพื้นที่ก็ได้นะครับมาชมมาดูแลกันได้เนาะ
ครับ
มาชมได้ได้เลยตรงนี้นะครับ อ่าราคาก็มาอย่างที่บอกก็ไม่เกินหมื่นห้านะ
ครับ
ครับ
อืมอืมหรือไม่อาจจะมามาคุยมาตกลงกันอีกก็ได้ไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ใช่มาคุยได้
ครับครับมาคุยกันได้นะครับตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูแม่ของ สามแถบใช่ไหม
ครับอำเภอบิน
สามแถบเป็นเป็นวัวของใคร
เป็นงัวของบางยาครับ
บางยาใช่ไหม
บางยาร่องแก้วครับ
ปัจจุบันอยู่กับบางยา
ครับปัจจุบันอยู่บางยาเล่นอยู่กับทีมงานตาเจ้ยนอยเอครับ
อ๋ออยู่กับเอ่อทีมงานตาเจ้ยเนี่ยนะ
เจ้เจ้ย ครับ
ทีมงานเดียวกันทั้งหมดอะเนาะ
ครับล่าสุดผูก ชนะที่วัดละหารมาครับ ครับ
ล่าสุดที่ วัดละหาร
อ่าลูกมันนะครับ
อ่าลูกมันนะนะ
ครับ
นี่แหละครับ
ร้อยกว่ารอบเหมือนกัน
ร้อยกว่ารอบใช่ไหม
ครับ
นี่แหละครับ ก็ให้ลูกมากี่ตัวแล้วอยู่ที่นี่
อยู่นี่ได้สองตัวแต่ว่ามันตายตัวหนึ่ง
อยู่นี่ได้
เลอ
เกิดมาตายนี่ลูกมันได้หกเดือนตัวล่าสุดตัวเมีย
อื
ครับพอมาอยู่นี่มีลูกสองตัว
ม อืมอืมอืม อาอายุเขาเยอะยังเนี่ย
เป็น
ลูกสิบสามตัว
ครับ
ลูกสิบสามตัวแล้วอ๋อได้ลูกมาสิบสามตัวแล้ว
ครับ
มันเป็นเจ้าของเก่านะครับ
เจ้าของเก่าเพื่อไงอันนี้อันนี้ได้มานานเลยนะ
ครับ ก็สาม
พอกันรุ่นดูกันนะ
สี่ปีสี่ปีนะ
ก็ไม่นาน
สามสี่ปีได้
ประมาณสามปีเ
อืม
สะ
ขาให้มาเลี้ยงเขาให้มาเลี้ยง
เขาให้มาเลี้ยง
ประวะใช่ไหม
เขาเขาให้มาเลี้ยงเฉยๆครับ
ให้มาเลี้ยงให้มาเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่
เขาให้มาเลี้ยงเอาลูกอ่ะ
อืม อืม
เพื่อนกันจะดุยในกองบินกองบิน
อ๋อให้มาเลี้ยงเอาลูกเลยอ่ะพูดง่าย
ครับ
เหมือนกับดูแลวัวเขาไปด้วยนะ
ลูกชายเขาแข่งตัวที่อยู่กับบางยานะครับเขาเคยพูดสองร้อยก็รอดเหมือนกันครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
ลูกชายเขาใจดำ
อืม ต้นตอเหล่าเขามาจากไหนรู้รู้ไหมพอรู้ไหม
น่าจะมาจากเออแถวแถวต้นถนนไต่กระดานทางนู้นอ่ะ
ทางสายกระดานเนี่ยเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อวัววัวเราเพชรบุรีเนาะ
ครับ
อืมอืมอ๋อนี่เรา
น่าจะมามานู่น
ครับเป็นแม่เหล่าโบราณอีกตัวหนึ่งที่ให้ลูกมาดังเนาะ
ครับ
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 ให้ลูก
ดังตัวเนี้ย
ชื่อไอไอชื่ออะไรนะไอไอ
สามเพศครับ
สามแถบนะครับ สามแถบอายุเท่าไหร่ตัวเนี้ยรู้พอพอรู้ไหม
หัวหกน่าจะแปดเก้าปีหลายปีครับตัว
อ๋อ ยังเล่นอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้
เล่นครับตัวใหญ่
อืมอืม
มันก็ไม่ใหญ่มากครับเล่นกับชุดใหญ่
ก็อ๋อก็คือพอเล่นชุดใหญ่ได้
ครับเล่นชุดใหญ่
เล่นชุดย่อมย่อมอ่ะที่ว่าที่ว่า เลยจากชุดเล็ก
เล่นชุดใหญ่
เล่น
ไปหน่อยอ่ะ
เจ๊ครับ
เล่นชุดใหญ่ไอ้พี่เจ้ยเลย
อ๋อรุ่นนั้นเลยใช่ไหม
ครับเล่นชุดใหญ่เจ๊
อืม นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งเป็นแม่ของเต่าทองเนาะ เต่าทองก็แยกกันไว้เหมือนเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูแม่เหล่าวัวลานอีกตัวหนึ่งเป็นแม่ของเต่าทองเนาะ อืม เอาตัวไหน
ตัวนี้ครับ
ตัวโน้นนะโอ้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะครับเป็นแม่ของเต่าทอง เต่าทองก็อยู่ตรงโน้นนะครับที่เราชมมาเมื่อกี้นะครับ ครับ
ตัวแดงครับ
อ่านี่นะครับเป็นแม่ของเต่าทองนะครับตัวนี้ เขาให้ลูกมากี่ตัวแล้วตัวนี้
ตัวนี้ ให้ลูกมา
ทำได้ไหมกี่ตัว
ประมาณ สี่ห้าตัวได้
สี่ห้าตัว
ครับ
โอ้ก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่มัน
เต่าเต่าทองเป็นเป็นตัวที่เท่าไหร่
เป็น
จำได้ไหม
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองใช่ไหม
ครับ แม่ตัวพี่มันตายครับ
อืม ตัวพี่มันตายใช่ไหม
เป็น เพราะฉะนั้นมันผอม
อืม
ผอมเป็นผอมแล้วก็ตายล้ม
อืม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 พี่พี่มันจะพูดตัวเมีย
แล้วก็ ตัวเมียครับ
ตัวเมียเนาะ
ครับ
แล้วแล้วน้องเต่าทอง
น้องเต่าทอง
มีกี่ตัว
สองตัว
สองตัวเนาะ
ครับก็ลูกสี่เขามีลูกนะสี่ตัวสี่ตัว
อืมอืมอืม
ใช่
ตัวนี้ก็ได้มากี่ปีแล้วตัวนี้
ตัวนี้ได้มาตั้งแต่น้อยครับ
ตั้งแต่น้อยเลยใช่ไหม
ครับเขาเอาพี่ชายมา
อืม
พี่ชายเขาให้มา
อืมอืมเป็นวัว ก็คือวัวแถวเนี้ยพูดง่ายๆเนาะ
เอามาจากเพชรครับ
อ๋อมาจากเพชรใช่ไหม
ครับมาจากเพชร
อ๋อเป็นวัวจากเพชรนะครับตัวนี้ครับ
ครับ เอาแต่มาตั้งแต่เล็ก
รุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันกับฝูงนี้ปะหรือว่ามันหลังหลังสุด
มันเอามา น่าจะ
ใกล้เคียงกัน
ครับใกล้เคียงกับชุด
ใกล้เคียงกับชุดฝูงชุดนี้เนาะ
ครับ
อืมอืมอืม
เมื่อมาตั้งแต่น้อย
อืมตัวเล็กก็ซื้อตัวเล็กมาเลยเนาะ
ๆครับ
อืมเป็นเราจากเพชรบุรีนะครับตัวนี้อืม
ใช่ลูกลูกตอนนี้ลูกมันพอนั่นวิ่งก็ พวกก็ซื้อไปแต่น้องต่อมันนี่
เลอ
เขาขายไปตอนโควิด
อื
ไม่ได้เล่น
ม
แล้วน้องสาวตัวล่าสุดนี่พี่พี่น็อตเอาไป
อ
ครับน็อตืนาทองเอาไปน็อต
มอ่าน้องนาทองเอาเอาเอาไปเลี้ยงเอาไว้นะ
ครับเขาข้อปันไป
เอาปันไปเลยใช่ไหม
ครับ เขาปันไป
อืมอืมแล้วตัวโน้นตัวโน้นไม่ใช่
นี่ ตัวนี้ เป็นลูกเกิดที่นี่ครับ
ลูกเกิดที่นี่อ๋อ
แต่แม่แม่มาจากเพชร
อ๋อแม่จากเพชรเหมือนกัน
ครับเขาให้ลูก เป็นพ่อวัวอยู่ตัวหนึ่งอยู่ฝูงพี่ป๊อปครับ
อืมอ๋อให้พ่อวัว
ป๊อปนาทอง ครับลูกเขาเป็นพ่อวัวอยู่ฝูงพี่ป๊อป
อ๋อก็หมายว่ามันก็ต้องใช้ได้อะนะ
ใช่ครับลูกเขา ลูกตัวพ่อวัวนั้นให้ลูกมีผลงานหลายตัวอยู่ครับ
อื
ครับ
ม โอ้ถือว่าเป็น
ใช่ไอ ไอขนมนมครกนั่นก็ พ่อไอตัวนี้ครับ
เหรอ
ครับลูกอีตัวนี้แหละพ่อ ครับ
อืม โอ้แล้วก็โอ้วัว แม่เราดีๆหลายตัวเลยที่นี่เนาะ
ใช่แต่ทีนี้ลูกเขา
ให้ลูกเขา
<laughs> ลูกเขาตัวเมียเยอะ
อืม
แล้วก็มีตัวผู้นี่พี่ชายปันไปตัวล่าสุดนี่พี่ชายปันไป
อืม อืม ปันไปนี่อายุวัวกี่กี่ขวบ
วัวประมาณขั้วฟ้าครับ
เหรอ
ปันไปปันไปคอยไปคอยไปซ้อมครับ
อืม
พ่อขายไปพี่ชายอยู่
อืมอืม
ทาง ทางหนองแกเนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืมนี่นะครับคือแม่เราวัวลานของ อ่าช่างแป๊ะนะครับซึ่งก็เป็นอีกแล้วก็มี ก็มีอีกส่วนหนึ่งไปอยู่ตามตาม
ใช่
ฝากคนเลี้ยงเนาะ
ตาม
ประมาณกี่ตัวฝากเขาเลี้ยง
คนรู้จัก
คนรู้จักเลี้ยง
เป็นสิบครับ
เป็นสิบเหมือนกันใช่ไหม
ครับเป็นสิบครับ
โอ้ ที่ว่าเป็นประวัติใช่ไหม
ครับ
อืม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  ลูกก็โอ้เนาะ ก็ใช้ได้ใช้ได้ครับ เรา